NocNoc ไม่ได้ขายแค่ของแต่งบ้านนะคะ แต่เรายังมีสินค้าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์รวมไปถึงการบริการการติดตั้งแบบครบวงจร เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่รวมสินค้าเรื่องบ้านเอาไว้ เป็นสัญชาติไทยรายแรก ดูคลิปวิดีโอวันนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะรู้จัก NocNoc มากกว่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอิมแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราอยู่กันในรายการเล่าในบ้านค่ะ วันนี้อิมจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคำถามแรกเลย ถ้าพูดถึง NocNoc นั่นก็คือ NocNoc คืออะไร NocNoc ขายอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่อิมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ NocNoc นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NocNoc Seller Academy ก่อนค่ะ NocNoc คือแพลตฟอร์มซื้อขายวัสดุและสินค้าตกแต่งบ้าน พร้อมบริการการติดตั้งแบบครบวงจรค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีการนำระบบ AI มาใช้ในการก่อสร้าง เพื่อทำให้เรื่องบ้านเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ และเรายังทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่เชื่อมต่อระหว่างผู้ผลิต ร้านค้า ผู้ให้บริการ และเจ้าของบ้านเอาไว้ด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมในการตอบสนองเรื่องบ้านได้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวอิมจะลองแบ่งหมวดหมู่ให้ทุกคนได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นค่ะ หมวดหมู่แรกนะคะ เป็นหมวดหมู่ของเฟอร์นิเจอร์และ decoration หรือว่าสินค้าเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์นั่นเองค่ะ อย่างเช่น เตียงโต๊ะ ตู้ เก้าอี้ โซฟา ม่าน หรือสินค้าตกแต่งบ้านอื่นๆค่ะ ต่อมาเป็นสินค้าเกี่ยวกับ Home Appliance Electronic Gadget นะคะ อย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป หรือ gadget อย่างเช่น หูฟังหรือสาย USB ค่ะ Home Improvement สินค้าโครงสร้าง เหล็ก ปูนซีเมนต์ ผนังกันสาด กระเบื้องและพื้นต่างๆ Living and Lifestyle หมวดหมู่นี้หลายคนยังไม่ทราบว่าขายได้บน NocNoc เช่นกันค่ะ เช่น สินค้าแม่และเด็ก อุปกรณ์ออกกำลังกาย อุปกรณ์ทำกาแฟ อุปกรณ์ทำอาหาร รวมไปถึงของสะสมต่างๆ พวกงานศิลปะด้วยนะคะ Home Service Solution หรือการบริการการติดตั้งแบบครบวงจร ตั้งแต่ต่อเติม รีโนเวท ซ่อมแซม ล้างแอร์ หรือปูพื้นค่ะ ทั้ง 5 หมวดหมู่นี้นะคะ เรียกได้ว่าครบจบทุกพื้นที่ในบ้านเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังอำนวยความสะดวกในทุกขั้นตอนของการซื้อขายรวมไปถึงการชำระเงินค่ะ หรือบริการการติดตั้งต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ หากวันนี้คุณเป็นผู้ซื้อนะคะ หลังเสร็จสิ้นขั้นตอนการชำระเงินแล้ว สามารถนั่งรอรับสินค้าสวยๆ อยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ NocNoc นะคะ ไปส่งสินค้าให้ถึงที่บ้านพร้อมบริการการติดตั้ง แบบที่ลูกค้าไม่ต้องเหนื่อยเองเลยค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้ขายนะคะ NocNoc คืออีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยเพิ่มฐานลูกค้า เพิ่มโอกาสทางธุรกิจทำให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถจัดส่งสินค้าทั้งเล็กและใหญ่ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ส่วนเรื่องการจ่ายเงินก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีระบบการจ่ายเงินที่ครอบคลุมทุกช่องทางทำให้คุณรู้สึกสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยระบบ AI ทำให้ผู้ขายสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาร้านค้าให้ปังกว่าเดิม และถ้าเป็นผู้ขายใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะเราจับมือผู้ขายให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ เรามีทีมงานที่พร้อมให้คำแนะนำตั้งแต่วิธีการลงขายสินค้าไปจนถึงปิดการขายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครยังลังเลอยู่ นี่คือโอกาสดีๆที่อิมอยากให้ทุกคนเปิดใจจริงๆค่ะ และเราจะเติบโตไปด้วยกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลที่อิมเอามาฝากวันนี้ น่าจะช่วยให้หลายๆ คนรู้จัก NocNoc ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่ NocNoc ค่ะ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยค่ะ อิมจะมาตอบทุกข้อสงสัยแน่นอนค่ะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและกดติดตาม NocNoc Seller Academy ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ รายการเล่าในบ้านวันนี้จบลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ